พระธาตุพูสี หลวงพระบาง ลาว ตำนานและการสร้าง พระธาตุพูสีสร้างขึ้นราวพุทธศตวรรษที่ 23 ในสมัยพระเจ้าไชยเชษฐาธิราช เพื่อบรรจุพระบรมสารีริกธาตุและเป็นศูนย์กลางศรัทธาของชาวเมืองหลวงพระบาง ตัวพระธาตุตั้งอยู่บนยอดเขาสูงกว่า 100 เมตร เห็นได้ชัดจากทุกมุมของเมือง ลักษณะองค์พระธาตุ พระธาตุพูสีเป็นเจดีย์ทรงดอกบัวตูม สีทองอร่าม ตระหง่านบนยอดเขา รายล้อมด้วยป่าไม้ และวิวแม่น้ำโขงและแม่น้ำคาน ฐานบันไดทางขึ้นยาวกว่า 300 ขั้น เชื่อมสู่ยอดเขา ความศรัทธาและความสำคัญ พระธาตุพูสีเป็นสัญลักษณ์ของหลวงพระบาง และถือเป็นศูนย์รวมศรัทธาและจุดชมวิวศักดิ์สิทธิ์ ผู้คนเชื่อว่าการได้ขึ้นไปกราบไหว้จะนำสิริมงคลและความร่มเย็นมาให้ บทบาททางวัฒนธรรม นอกจากเป็นสถานที่สักการะแล้ว พระธาตุพูสียังเป็นจุดชมพระอาทิตย์ตกที่สวยที่สุดแห่งหนึ่งในลาว ดึงดูดทั้งผู้แสวงบุญและนักท่องเที่ยวจากทั่วโลก คติธรรม ศรัทธาคือแสงทองที่นำทาง แม้จะต้องก้าวผ่านเส้นทางที่สูงชัน แต่เมื่อถึงจุดหมาย ย่อมพบกับความสงบและความงามของจิตใจ